สั่งสินค้าจาก TikTok Shop กดติดตามสถานะคำสั่งซื้อจากตรงไหน วันนี้บีมีเทคนิคง่ายๆมาแชร์กันค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบูบีที่เดอะกราฟอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนทุกคนนะคะไปดูสถานะคำสั่งซื้อใน TikTok Shop นะคะที่เราได้กดสั่งสินค้าแล้วเนี่ยเราอยากรู้ว่าของของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนแล้วนะคะ แล้วก็สินค้าจะส่งมาหรือยังนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูด้วยกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะทุกคนก่อนอื่นให้เราเข้ามาที่แอป TikTok นะคะ หลังจากนั้นกดขีด3ขีดด้านบนค่ะทุกคน แล้วเลือกการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะคะ ให้ทุกคนมาตรงนี้ค่ะคำสั่งซื้อนะคะ ใครที่กดสั่งสินค้าแล้วนะคะ ตัวนี้ถึงจะขึ้น ส่วนใครที่ไม่เคยสั่งเลยเนี่ยจะไม่มีนะคะ อันนี้บีเคยสั่งแล้วเนาะเดี๋ยวทุกคนจะมาดูนะคะ วันนี้เนาะว่าคำสั่งซื้อของเราเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเราชำระหรือยังนะคะจะส่งหรือยังอะไรพวกนี้นะคะ ช่วงนี้บียังไม่ได้สั่งนะคะ ทุกคนแต่ว่าอันเนี้ยเคยสั่งเนาะก็จะเป็นสินค้าตัวนี้นะคะ ที่เราสั่งซื้อเรียบร้อยแล้ว ส่วนใครที่กดสั่งปุ๊บนะคะ ก็จะมาตรงนี้ค่ะ ที่ต้องจัดส่งตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ร้านเขาต้องจัดส่งสินค้าให้เรานะคะ แต่ถ้าสมมุติหลังจากที่เราได้รับสินค้าแล้ว status ก็จะเป็นจัดส่งแล้วรอรีวิวอะไรพวกนี้นะคะ หรือส่งคืนสินค้าต่างๆนะคะ ทุกคนก็สะดวกสบายมากๆเลยทุกคนก็คือเราสามารถเช็ค status สินค้าได้จากตรงนี้เลยนะคะ ว่าสินค้าเนี่ยส่งถึงตรงไหนแล้วนะคะเนี่ยค่ะทุกคนหลังจากที่ร้านค้าเขาส่งมาให้เราแล้วนะคะ status ก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ว่าขนส่งนะคะ เข้ารับสินค้าตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะคะพัสดุส่งกี่โมงนะคะ ตอนนี้สินค้าอยู่ที่ไหนแล้วนะคะแล้วก็ส่งมอบแล้วนะคะ แล้วก็ส่งมอบแล้วทุกคนก็เช็คง่ายมากๆเลยนะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปเช็คที่แอปของขนส่งต่างๆนะ เราสามารถเช็คได้จาก TikTok ได้เลยนะคะ เพราะเขาเชื่อมระบบไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ลองเข้าไปดูกันได้นะทุกคนหรือใครอยากซื้อสินค้าจากหน้าตรงนี้ก็ได้เลยนะคะ เขาก็จะมีราคาต่างๆ ให้ มีจะบอกว่าบิซื้อบ่อยมากๆเลยนะทุกคนแล้วก็สินค้าดีเลยนะคะ แต่ทั้งนี้นั้นก็ต้องดูรีวิวของทางร้านให้ดีด้วยนะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเทคนิคง่ายๆที่บีมาแชร์วันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ใครที่ชอบคลิปการตลาดดีๆแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆที่บีจะลงให้ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ